รู้ได้ใช้เป็นวันนี้ถ้ารถท่านมีอาการพวงมาลัยหนักบางทีดึงไปข้างเดียวบางทีพวงมาลัยสั่นบางทีพวงมาลัยไม่มีกำลังจอดเฉยๆแทบจะหมุนไม่ได้นี่คือปัญหาที่เกิดจากกระปุกพวงมาลัยครับ กระปุกพวงมาลัยรถบรรทุกก็จะมีอยู่สองแบบนะครับแบบแรกก็คือพวงมาลัยธรรมดานะครับกระปุกก็จะเป็นกลไกเฟืองธรรมดาช่วยทดแรงนะครับแล้วก็แบบที่สองก็คือแบบที่นิยมใช้กันก็คือเป็นพวงมาลัย power ซึ่งก็มีส่วนประกอบหลักๆอยู่สองตัวก็คือหนึ่งปั๊ม power ช่วยส่งน้ำมันส่วนมากก็จะติดอยู่ที่เครื่องส่งน้ำมันมาที่ในส่วนของตัวกระปุกพวงมาลัยตรงนี้ข้างในก็จะมีพวกของแกนแล้วก็มีพวกซีลพวกอะไรนะครับส่วนประกอบพวกนี้โดยส่วนมากแล้วเนี่ยครับผมการที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมักจะไม่ค่อยมีแรงนะครับวิธีการแก้ไขนะครับ เบื้องต้นนะครับ ลองเปลี่ยนชุดซีลนะพวกซีลพวก O-ring ดู นะครับแต่ว่าซีลกับ O-ring นี่จะค่อนข้างลำบากหน่อยนะครับอาจจะหายากเพราะมันไม่ได้เป็นซีล O-ring ที่มีขายทั่วไป จะต้องลองหาตามร้านที่ขายพวกซีล O-ring โดยเฉพาะเลยนะครับแล้วลองเทียบดูนะครับ ถ้าเกิดไม่ได้ก็มีความจำเป็นนะครับจะต้องเปลี่ยนกระปุกทั้งกระปุกเลยแต่ถ้าเกิดว่าซ่อมได้ค่าใช้จ่ายอาจจะอยู่แค่ประมาณพันกว่าบาทแต่ว่าถ้าเปลี่ยนเนี่ยก็แล้วแต่รุ่นนะครับ อาจจะมีห้า หก เจ็ดพันไปจนถึง หนึ่งหมื่น บาทนะครับผมหรือบางรุ่นนะครับก็จะเป็นตัวในส่วนของโรเตอร์ตัวโรเตอร์ตอนนั้นเนี่ยจะอยู่ที่ตัว ปั๊ม power นะครับถ้าชุดโรเตอร์ผลักน้ำมันมันมีการสึกหรอตัวเสื้อมันมีรอยขีดข่วนมันก็จะทำให้ไม่มีกำลังในการหมุนพวงมาลัยได้เช่นเดียวกันหากมีข้อสงสัยก็สอบถามมาในคอมเมนต์ข้างล่างนี้ได้เลยครับลูกพี่